สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลมีการอนุมัติให้สิทธิผู้สูงอายุยืมเงินรายละ สามหมื่น บาททั่วประเทศนะคะ แต่ทีนี้ผู้สูงวัยหลายๆคนเป็นกังวลใจว่าข่าวสารนี้เป็นข่าวจริงไหม ซึ่งเราไปตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงแน่นอนตามที่มีข้อมูลเผยแพร่ในสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องรัฐบาลอนุมัติให้สิทธิผู้สูงวัยยืมเงินรายละ สามหมื่น บาททั่วประเทศ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นข่าวจริงแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ารัฐบาลอนุมัติให้สิทธิผู้สูงวัยยืมเงินได้รายละ สามหมื่น บาททั่วประเทศนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นข่าวปลอมหรือเปล่าเลยนะคะซึ่งการบริการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายในการประกอบอาชีพให้ผู้สูงอายุมีรายได้สำหรับการดำรงชีวิตมีความมั่นคงในอาชีพเพิ่มขึ้น รวมถึงลดภาวะพึ่งพิงครอบครัวและสามารถหารายได้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โดยคุณสมบัติของผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกหก จะเริ่มใช้หลักเกณฑ์ใหม่ดังนี้ นั่นก็คือคุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ หนึ่ง จะต้องมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ สาม มีความสามารถในการประกอบอาชีพ สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลายคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะคะ ห้า มีปัจจัยในการประกอบอาชีพ หก มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ได้ยื่นคำร้องขอกู้ยืมเงินไว้ เจ็ด ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ แปด คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรสต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนสูงอายุ ส่วนคุณสมบัติของผู้ค้ำประกันนะคะ จะต้อง หนึ่ง เป็นผู้บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย และมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ตรงนี้เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยจากเดิมที่ไม่เกิน ห้าสิบเก้า ตอนนี้เปลี่ยนอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ปี เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปค้ำประกันตรงนี้ต้องเช็คอายุของผู้ค้ำสักนิดนึงนะคะสอง มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้ขอกู้ยืมสาม เป็นผู้ที่มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า เก้าพัน บาท สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า ไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุบุคคลอื่น หก ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับผู้กู้ ซึ่งตรงนี้นะคะ ทางประชาชนสามารถติดตามข่าวสารจากกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เลย หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หกสี่สอง สี่สามสามหก นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมากๆสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่สามารถกู้ยืมเงินได้รายละ สามหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องถัดมาตรงนี้ก็เป็นข่าวดีอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้สิทธิ์บัตรทอง เจ็ดกลุ่มโรคอาการหาหมอออนไลน์ฟรีส่งยาถึงบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทาง Totale Telemed มีการร่วมกันกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือสปสช.สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท มีการผุดโครงการเพื่อคนไทย โครงการแพทย์ทางไกลเพื่อขอรับยาส่งยาถึงบ้านรักษาโรคทั่วไปเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้คนไทยส่งยาถึงบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าตรวจ ตอนนี้นำร่องดูพื้นที่กทมก่อนนะคะ บริการแพทย์ทางไกลตรงนี้จะครอบคลุม เจ็ด กลุ่มโรคและอาการดังนี้นั่นก็คือ หนึ่ง โควิด สิบเก้า สอง ไข้หวัด สาม เจ็บคอ สี่ โรคกระเพาะ ห้า อาหารเป็นพิษท้องเสีย หก ปวดหลัง ออฟฟิศซินโดรม กล้ามเนื้อเคล็ด เจ็ด แพ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้ผื่นผิวหนัง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ด โรคนะคะ โดยผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Totale Telemed ไว้ก็ได้ หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท Totale นะคะ หรือจะคลิก ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้นะคะ หรือจะโทรมาที่ call center ศูนย์หกสอง ศูนย์สี่หก สองเก้าสี่สี่ แล้วก็ ศูนย์หกหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง เก้าห้าเจ็ดเจ็ด เพื่อรับบริการได้เลยนะคะ หลังจากที่เราปรึกษาแพทย์แล้ว โททาเล่ก็จะจัดส่งยาให้ถึงบ้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งในขั้นตอนนี้ขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองที่รับบริการถ่ายรูปที่เห็นหน้าตนเอง พร้อมถือบัตรประจำตัวประชาชนส่งมายังระบบบริการของ โททาเล่ เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับการเบิกจ่ายยา และหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็จะโทรติดตามอาการผู้ป่วยว่าดีขึ้นหรือไม่อย่างไรโดยบริการดังกล่าวเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปพบแพทย์ และให้ผู้ที่มีสิทธิ์ทุกคนสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างอิสระมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากสามารถดำเนินการในพื้นที่นำร่องได้ประสบความสำเร็จ ก็มีโอกาสที่ทางสปสช.จะขยายบริการนี้ไปยังทั่วประเทศ และรวมทั้งอาจเป็นตัวอย่างให้สิทธิสุขภาพอื่นๆ เช่นประกันสังคมสวัสดิการข้าราชการนะคะ ได้มีการจัดบริการ Totale Medicine ด้วยนะคะ ซึ่งหากสามารถขยายการจัดบริการได้ทั่วประเทศ และครอบคลุมสิทธิ์อื่นๆ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ มีปัญหาการเข้าถึงแพทย์นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้เขานำร่องอยู่แค่พื้นที่กทมก่อนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จใช้ได้ดีก็จะค่อยๆขยายพื้นที่ออกไปนั่นเองค่ะ และสำหรับในเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ